안녕 여러분 วันนี้นะคะเราจะมาแกะ The Third Album Repackage Favorite หรือว่า vampire ของ NCT127 นั่นเอง คราวนี้เรามาพร้อมกันทั้งเวอร์ชัน photobook แล้วก็เวอร์ชัน kihno เลย เราซื้อมาอย่างละหนึ่งเนาะ มีอุปกรณ์คู่ใจเช่นเคยนะคะ เป็นยันเรียกเมน เป็นโดยอง แล้วก็เป็นมาร์กนะคะ เริ่มที่ photobook ก่อนดีกว่าเนาะ เอาน้องคนนี้ออกไปก่อน ใน photobook ver ก็เอา classic ver ก่อนละกันฮู้도영아 마크야 제발 나와줘 คือแบบว่าบั้มสามโดยองกับมาร์กไม่มาเลยช่วยมาหาหน่อย ก็คือมาแหละแต่มานิดเดียวมาหน่อยนะ มาอีกมาอีกมาอีก도영아 마크야 도영 오빠 마크야 아 제발 좀 나와주라. 엥? 유타 어? 어? <laughs> 유타 오빠 <laughs> 유타랑 마크 나왔어. 유타 오빠가 마크 너무 좋아하니까. 그리고 테리 오빠도 왔어요. 포토카드는 유타 오빠 나왔고 แบบนี้ แผ่นแดนการ์ดปะได้พี่ยูตะเหมือนกันนะคะ แล้วก็โปสการ์ดได้พี่แทอิว แล้วก็ bookmark ได้มาร์ค <laughs> bookmark ได้เจ้ามาร์คนะคะโอ้ย แต่ก็ยังดีมาร์คมาครั้งแรกในบั้ม3ของ127เลยนะตอนเนี้ยโอ้ยอันนี้มันเป็นแบบ อย่างนี้ด้วยอ่ะ มันนูนๆนิดนึงนะตรงคำว่า favorite อะเท่ดี ไปต่อที่ Catharsis World นะคะ Oh my god ออกมาเถอะลูก 제발 좀 나와줘. 난 부탁해. 진짜로 제발. 오? 또 대영 오빠인데? 정우 또 <gasps> ตอนนี้นะคะก็คือ bookmark ออกมาเป็นเมนเรา2อันแล้วนะคะ bookmark เป็นพี่โดยอง photocard เป็นพี่แทยงอีกแล้วบั้มสามพี่แทยงมาหาเราเยอะมาก แบบมากๆอ่ะ แต่อันนี้ก็ได้พี่โดยองเหมือนกัน นี่ แล้วก็โปสการ์ดเป็นจองอู จองอูมาอีกแล้วนะคะ บั้มสามนี่พี่แทยงกับจองอูมาหาเราหนักมาก แบบบ่อยมากๆ อันนี้คือมือปลอมใช่ไหมอ่ะ น่ากลัวมากอ่ะ <laughs> ใช่ไหม มันคือถุงมือหรือมันคือมือปลอมหรือคืออะไรอ่ะ น่ากลัวนะเนี่ยสิ่งเนี้ย <laughs> ไม่รู้นะคะ แต่ก็ ก็ประมาณนี้ เวอร์ชัน photobook ก็คือ bookmark เป็นเมนมา2คน แค่นั้นเลย เราจะฝากความหวังไว้ที่เวอร์ชัน kihno นะคะ หลังจากนี้ไป kihno ก็จะมี2เวอร์ชันแบบนี้ เวอร์นี้เป็น Poetic นะคะ Poetic กับเวอร์นี้เป็น Tragic ไปเริ่มที่ Poetic กันก่อนเลยดีกว่านะคะ ไม่งั้นจะเอาการ์ดมาเรียกเพิ่มแล้วนะ หรือเราจะเอา photocard ที่เราได้มาเรียกเพิ่มดี เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไปเอาน้องมาร์คมาเรียกก่อน เอาใบน้องเลมอนเรียกไหม เอาใบเลมอนเรียกแล้วกันนะคะ แล้วก็เอาเจโน่มาเรียกพี่โดยองนะคะ <laughs> เป็นน้องรักใช่ไหม อาจจะแกล้งๆยอมมาหาเราก็ได้ 마크야 도영아
마크야 도영아 마크야 도영아.
ขอร้องเหอะ แบบขอร้องเหอะมาให้กันได้ไหม โอ้ยทุกคนขอร้องเหอะเมนเราไม่มาเลยอะโอ้โอ้근데 예뻐 다니 오빵 다니 오빠인데 진짜 예뻐요. 헐 다니사 เฮ้ยใบนี้พี่จอนนี่ดูดีมาก เฮ้ยน่ารักอะ แต่ก็ยังไม่ใช่เมนเราอยู่ดีแต่ว่าก็รักพี่จอนนี่มากเหมือนกัน <laughs> ไปต่อ Tragic ขอร้อง อ๋อเจ็บ อันสุดท้ายแล้วอะได้โปรด มาหาหน่อยมาหาหน่อย ตื่นเต้นนะ ได้โปรดเถอะ 아 진짜 제발 좀. 왜? 왜? 또 태호 오빠다. 아 진짜 왜 이래. 근데 예뻐요. ได้พี่แทยงอีกแล้ว อีกแล้ว <laughs> แต่ว่าใบนี้ก็สวยเหมือนกันนะ สีแดงแรงฤทธิ์โอ๊ยใบนี้เขียนยาวมาก ปกติพี่แทยงไม่ได้เขียนยาวขนาดนี้นะบั้ม3เราได้การ์ดพี่แทยงมาเกือบทุกใบแล้ว ใบนี้เป็นใบที่เขียนยาวที่สุดในบรรดาทุกใบแล้ว <laughs> แต่ใบนี้สวยนะว่าไม่ได้ โฟโปสเตอร์ก็จะประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเอาบั้ม kihno มาเสียบในแอปก่อนแล้วกันเนาะ แต่ว่าแบบ kihno ตัว kihno มินิมอลมากเลยนะ แบบมีแค่คำว่า favorite แหละ ก็จะได้มาแล้วอันนึง มันเปลี่ยนที่เล่นแบบใหม่นะคะ แอปมันอัปเดตก็คือวิธีการใช้ก็จะเปลี่ยนไป วิธีการใช้มันก็ไม่ได้ต่างกันหรอก แต่ว่าแค่แบบตัวหน้า interface มันเปลี่ยนไป ตัวเล่นเพลงก็เปลี่ยนเป็นแบบตามบั้มนั้นดูน่ารักมากขึ้นนะคะ ไปต่อกันที่ก็จะกดออก เราก็จะเสียบเพิ่มเวอร์ชัน Tragic เข้าไปนะคะ อันนี้ก็มินิมอลมากสีแดงไม่มีอะไรเลยนะคะ เมื่อกี้เป็นสีน้ำเงินใช่ไหมคะ นี่ก็จะเป็นสีแดงเนาะ แบบนี้น่ารักมาก แล้วก็ track list อยู่ที่ไหนแล้วนะ อยู่ที่นี่ นี่ มันเปลี่ยน interface ใหม่หน้าตาแบบนี้เนาะ แล้วก็พวกรูปแล้วก็อัลบั้มก็จะอยู่ด้านบน เปลี่ยนมาอยู่ด้านบนแถบด้านบนนี้แทนนะคะ นี่ มันเปลี่ยน interface ใหม่เลย แบบนี้นะคะ รูปก็คือจะเหมือนใบที่ให้มานั่นแหละเนาะ อุ้ยติดกระดุม มาร์ค <laughs> ว้า แท้มันผิดจุดป่ะ ไม่มีฉาก โอ้ my god นี่คือรูปที่หวีดกันอย่างหนักหน่วงนะคะ พี่โดยองรูปนี้ก็คือหวีดกันไม่หยุด แล้วก็มีแผ่น แบบนี้นะจ๊ะ แต่ทำไมแผ่นสีแดงวะ ถูกแล้วแหละเนาะ ถูกแล้วใช่ไหม <laughs> 와, 이 사진 미쳤다, 진짜. 와, หน้าด้านขวาตลอดไปนะคะ <laughs> พี่โดยอง 오, 난 이 사진 마음에 들어.
오, 마크.
อันนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินแทน